และที่สี่กิจกรรมและสมาชิกแซ่บ
สวัสดีค่ะ หงหยกค่ะ ประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์
สวัสดีครับ เจมส์ครับประธานฝ่ายจัดกิจกรรม
สวัสดีค่ะมามี่ค่ะประธานฝ่ายจัดหากองทุน
สวัสดีครับข้าโอ๊ตครับประธานฝ่ายสอดส่องดูแล
นับจากที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาของพวกเรา ได้ก่อตั้งชมรม To Be Number One ขึ้น เป็นระยะเวลายาวนานถึง 6 ปีด้วยกัน และในปีนี้เราก็กำลังจะก้าวขึ้นไปสู่การเป็นต้นแบบระดับเงิน แต่เราก็ยังคงไม่ลืมความฝันสูงสุดของพวกเรา นั่นก็คือการเป็นชมรม To Be Number One ต้นแบบระดับเพชรในอนาคตให้ได้ค่ะ
ใช่แล้วครับผมหยกโดยเรามุ่งเน้นให้สมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE ของเรา เป็นหนึ่งโดยพึ่งยาเสพติดเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
โดยไม่พึ่งยาเสพติด โดยผ่านกิจกรรมทางชมรม TO BE NUMBER ONE ของเรานะครับ
และนอกจากนี้นะทางชมรมของเราเนี่ยยังได้มีการพัฒนาศักยภาพของทางชมรม โดยมุ่งเน้นเป็นชมรม To Be Number One ต้นแบบในการสร้างและพัฒนาเครือข่ายให้เกิดเป็นชมรมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในชุมชนสถานศึกษาและสถานประกอบการ เพื่อให้เกิดการก่อตั้งชมรม และมุ่งสู่การประกวดระดับต่างๆ และมุ่งเน้นเป็นศูนย์การเรียนรู้ก่อเกิดนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้ชมรมของเรานั้นยั่งยืนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และสมาชิกทุกคนเนี่ยนะก็จะมีแต่ความสุข
ใช่แล้วครับพี่ๆหลังจากที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ To Be Number One ได้ทรงเสด็จเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One นั้น ซึ่งพวกเราก็ได้ทำงานอย่างเข้มแข็งตลอดมา โดยยึดหลักการทำงานตามหลัก3ก3ยอย่างต่อเนื่องอีกด้วยล่ะครับ
กอที่หนึ่งกกรรมการทางชมรมของเราเนี่ยนะยังได้รับความเมตตาจากท่านอธิการบดีท่านรองอธิการบดีฝ่ายบริหารรับเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์อย่างดีเสมอมาอีกด้วยล่ะค่ะ
ใช่แล้วครับ ส่วนคณะกรรมการเราก็ได้รับคัดเลือกตามกระบวนการประชาธิปไตยโดยมีโครงสร้างการทำงานอย่างชัดเจน และมีการประชุมทุกเดือนอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง และนอกจากนี้นะครับเรายังนำหลัก PDCA มาทำงานควบคู่กันไปอีกด้วยล่ะครับ
ใช่แล้วครับน้องโอ๊ตสำหรับการที่2กองทุนครับกองทุนในปีนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนจากทางมหาวิทยาลัย และหน่วยงานภายนอกอย่างสม่ำเสมอครับและส่วนการหารายได้ของเรานะครับเราได้ทำกระทงไร้มลพิษ ซึ่งทำจากกระดาษฉานออยและใช้วิธีการประมูลเพื่อสร้างมูลค่ากับกระทงครับและนอกจากนี้นะครับเราได้ทำกระเป๋าผ้าเพชรลายนะครับกระเป๋าทำผลิตภัณฑ์จากในพื้นฐานและกระเป๋าผ้าเพชรลายและรองเท้าเพชรลายครับและนวัตกรรมในปีนี้นะครับเราได้นำสินค้าของเราทั้งหมดนะครับไปจำหน่ายสู่ตลาดภายนอกอาทิเช่นตลาดนัดหน้าค่ายเดือนประวัติทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทำให้เรามีเงินในบัญชีสูงสุด 20,050 บาทครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และในส่วนของกองที่ 3 นั่นก็คือกองกิจกรรม ทางชมรมของเราก็ยังคงดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์ด้วยกันดังต่อไปนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกเพื่อสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จากนั้นที่ชมรมของเรายังคงดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นมหกรรมรวมพลคนดี To be number one ตลาดนัดคนเก่งและดี To be number one การประกวดวงดนตรี To be number one การประกวด To be number one Idol และการจัดการแข่งขัน To be number one Game ส่วนในเรื่องของการรณรงค์ผ่านสื่อเราก็ยังคงทำอย่างต่อเนื่องนะคะอาทิเช่น
การส่งข่าวสารและการประชาสัมพันธ์ผ่านทาง Facebook
การเผยแพร่ข่าวสารผ่านทางหนังสือพิมพ์สวรรค์นิว
การจัดรายการคือวิทยุ CBU FM 103.75 เมกะเฮิรตซ์ช่วง To Be Number One Station จากที่เราออกอากาศมาระยะเวลา 1 ปีนะครับทำให้มีสมาชิกติดตามผลงานของเรามากขึ้น เราจึงขยายเวลาจากเวลาเดิมทุกวันพุธเวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเพิ่มเป็นทุกวันพุธและวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาคร
ใช่แล้วล่ะค่ะและยังไม่เพียงเท่านั้น
ับ
นอกจากนี้มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาของเราก็ยังมีวงดนตรีลูกทุ่งนักศึกษามหาวิทยาลัยเจ้าพระยาแชมป์ถ้วยพระราชทานจากองค์สมเด็จพระเทพ ปีนี้เราจึงได้นำเอาชมรม To Be Number One ของพวกเราขึ้นสร้างกระแสทุกเวทีงานแสดง ที่วงดนตรีของเราไปแสดงทุกๆงานเป็นร้อยๆงานเลยนะคะ
นี่หงหยกเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้ครับชมรม To Be Number One มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาของเราได้ร่วมในโรงโครงการการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินครสวรรค์เกมครั้งที่ 44 และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติปากน้ำโพเกมครั้งที่ 34 ด้วยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะทุกคนและสำหรับยุทธศาสตร์ที่2นะการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ผลของการจัดตั้งศูนย์เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นมุมปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ โดยมีผู้เข้ามาใช้บริการห้องศูนย์เพื่อนใจของเราเนี่ยไม่น้อยกว่าเดือนละ300 คนเลยนะ
ใช่แล้วครับ ส่วนใหญ่จะมาใช้บริการในมุมสร้างสุขในเรื่องของการออกกำลังกาย ดูหนังฟังเพลงเป็นการผ่อนคลายหลังเลิกเรียน มุม EQ มุมปรับทุกข์และมุมแก้ปัญหา เราก็มีผู้เข้ามาใช้บริการบ้างตามลำดับ โดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับเดือนละประมาณ 1-2 คน และนอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ยังเปิดทำการห้องศูนย์เพื่อนใจทุกวันทำการของมหาวิทยาลัยอีกด้วยล่ะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะน้องโอ๊ตโดยมีนายพีรศักดิ์เป็นผู้จัดการศูนย์และเหล่าสมาชิกจะต้องผ่านการอบรมจากสสจหรือผ่านการเข้าค่ายพัฒนาโครงการ To Be Number One ทั้งนี้นะทางชมรมของเรายังได้ทำแบบประเมินความพึงพอใจของผู้เข้ามาใช้บริการห้องศูนย์เพื่อนใจของเรา ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยคือ 97.5% แต่ในปีนี้สูงถึง 98.5% เลยนะ และทางชมรมของเราเนี่ยก็ยังได้มีการสร้างห้องศูนย์เพื่อนใจเนี่ยห้องของเราเนี่ยให้มีขนาดใหญ่และกว้างขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ
นี่นะสองคนสำหรับโครงการเคยติดยายกมือขึ้นเราได้มีการสุ่มตรวจปัสสาวะสมาชิกกลุ่มเสี่ยงประจำปีเป็นที่เรียบร้อย
ยกมือขึ้น
จากการสุ่มตรวจไม่มีสมาชิกท่านใดที่ติดสารเสพติดแม้แต่ผู้เดียว แต่ถ้ามีการพบเจอนะครับน้องโอ๊ตเราก็จะนำเขาไปบำบัดรักษาและให้กลับมาเรียนได้ตามปกติ และใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข
ใช่แล้วครับพี่เจมส์และนอกจากนี้เรายังสานต่อค่ายโครงการคุณธรรมจริยธรรมเพื่อพัฒนาตนให้น้องใหม่ต้นกล้า To Be Number One ให้ห่างไกลยาเสพติดอีกด้วยล่ะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะน้องโอ๊ตและในส่วนยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและการพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จากการที่ชมรม To Be Number One ของพวกเรากำลังจะก้าวขึ้นไปสู่การเป็นต้นแบบระดับเมืองนั้น เราจึงมุ่งเน้นการสร้างและการพัฒนาเครือข่าย ไปยังกลุ่มสถาบันการศึกษาตลอดจนการถ่ายทอดองค์ความรู้ ไปยังกลุ่มสถาบันการศึกษาด้วยอาทิเช่น อุดมศึกษาภาคเหนือตอนล่างจำนวน 16 สถาบัน น้องๆประถมและมัธยมจำนวน 51 แห่ง กลุ่มชุมชนร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์อีก 15 อำเภอและสถานประกอบการอีก 2 แห่งนะคะ
ใช่แล้วจ้ะหงหยกและเรายังได้ผลักดันจนประสบผลสำเร็จทั้งสองแห่งนั้นก็คือ ชมรม To Be Number One สถานประกอบการชมรม To Be Number One บริษัทสมินาจังหวัดชัยนาทและชมรม To Be Number One บริษัทนันยางการเมนต์จังหวัดนครสวรรค์ที่เป็นชมรม To Be Number One สถานประกอบการกลุ่มดีเด่นระดับประเทศประจำปี 2557 และในปีนี้นะคะ ทั้งสองบริษัทนี้ยังได้เข้าร่วมการประกวดพร้อมเป็นต้นแบบระดับ เงินปีที่ 2 อีกด้วยล่ะค่ะ
บามี่ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอ
นอกจากนี้ในปี 2558 เรายังไม่ได้สร้างคู่เครือข่ายน้องใหม่ ก็คือชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนนาเฉลียงพิทยาคมจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนนาเฉลียงพิทยาคมก็ได้ผลักดันให้ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวังโป่งศึกษา ได้เข้ามาร่วมแข่งขันด้วยนะคะ และยังไม่เพียงเท่านั้น นอกจากนี้ล่าสุดเรายังได้มีโอกาสต้อนรับเครือข่ายใหม่ของเรา นั่นก็คือชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนทุ่งทรายพิทยาคมจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งในวันนี้เขาก็มาร่วมแข่งขันด้วยค่ะ บางนี้เราจะเล่าให้ฟัง
เลยค่ะ
นอกจากนี้ชมรมของเราเนี่ยได้ไปจัดกิจกรรมในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2559 ที่ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ และยังได้ร่วมแสดงต้อนรับนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวปอ รุ่นที่ 58 ที่มาเยี่ยมชมชมรมของเรา และล่าสุดนี้ค่ะประทับใจมากๆคือชมรมของเรายังได้มีโอกาสต้อนรับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านนายกรัฐมนตรี ที่ท่านให้เกียรติมาประชุมที่มหาวิทยาลัยของเราด้วยนะคะ
นี่ทั้งสองคนยังไม่หมดเท่านี้นะ ชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาของเรานะ ยังได้สรรสร้างนวัตกรรมการหารายได้และการขยายเครือข่ายนวัตกรรมการหารายได้ก็นี่เลยเราได้นำสินค้าทั้งหมดนี้ไปจำหน่ายสู่ตลาดภายนอก ส่วนนวัตกรรมการขยายเครือข่ายได้พาสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE ของเรา ไปเผยแพร่ชมรมยังต่างแดนที่ประเทศมาเลเซีย และในเร็วๆนี้นะจะมีการจัดค่าย TO BE NUMBER ONE อาเซียน Excellence Camp โดยมีเพื่อนอีกหลายประเทศร่วมในโครงการนี้ด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะเจมส์และเราก็ยังไม่ลืมวัฒนธรรมองค์กรของพวกเราชาวชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา
C Creative การสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อมวลสมาชิกอย่างต่อเนื่อง
U Unity ความเป็นหนึ่งเดียวของมวลสมาชิกที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
L Learning การสะสมและเรียนรู้ประสบการณ์อย่างต่อเนื่องครับ
T Teamwork การทำงานเป็นทีมในการสร้างและขยายเครือข่ายใหม่อย่างต่อเนื่อง
U Understand การเข้าใจในหลักการทำงานตามแนวคิด 3ก 3ย
R Requirement การจัดกิจกรรมตามความต้องการตามความเหมาะสมและความสนใจของสมาชิก
และ E Evaluation การวัดการประเมินผลเพื่อพัฒนาตนอย่างรอบด้านครับ
ส่วนความสำเร็จของสมาชิกในปี 2558 พี่แพรได้รับรางวัลนักศึกษาดีเด่นด้านศิลปวัฒนธรรม หงหยกได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรมทางด้านการ ส่วนเพลงได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ในการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและ D2B น้ำวันไอดอลพี่ชัดเจนจากเงาเสียงต้อมเรนโบว์จากรายการกิ๊กดูสงครามเพลงและพี่เดียจากรายการ The Winner Is ครับและจากการที่เราป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่องส่งผลให้เราได้รับรางวัลสถาบันดวงศาสตร์ตัวอย่าง ที่มีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในเขตภาคเหนือ Best Practice Anti-Drug in University
ดังนั้นการที่เราได้เป็นสมาชิกของชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาทำให้พวกเรานั้นได้พัฒนาตนเองชุมชนสังคมและประเทศชาติ จากผลการดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการ TO BE NUMBER ONE จึงทำให้สมาชิกทุกคนนั้น
มีสุข สนุกอบอุ่นคุณภาพห่างไกลยาเสพติด นี่แหละครับท่านผู้ชมกับชมรม TO BE NUMBER ONE มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาที่พร้อมเป็นต้นแบบระดับเงิน ด้วย Key Success อย่างยั่งยืน
1. ผู้บริหารส่งเสริมและผลักดัน
2. สร้างสรรค์กิจกรรมทุกอณู
3บูรณาการความรู้ทุกภาคส่วน
พวกเราขอบอกชาว TO BE NUMBER ONE ว่า
เฮานั้นสิบ่ทิมกัน กัน เฮานั้นสิฮักแพงกั เฮาก็ To be number one ตลอดไป
ที่เมืองทองธานีนะคะ